ด้านนู้นก็จะเป็นทิศตะวันตกนะครับ ทุกคนดวงอาทิตย์จะตกไปทางนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกมุมหนึ่งนะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่ ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ ผมเลยถ่ายได้นะทุกคน เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็น ทางเข้านะครับ ด้านทิศตะวันตกอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับทุกคน ให้ดูถึงความสวยงามนะครับ สวยงามมากๆครับเพื่อนๆสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับผม พระพุทธรูปที่ ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมี การบำรุงรักษานะครับ ดูแลรักษาด้วยนะครับทุกคน นะครับ เพื่อ อนุรักษ์ไว้นะครับ ถึงความสวยงามต่างๆนะทุกคน นี่นะครับ ชื่นใจมากๆนะครับที่ได้มาในวันนี้นะฮะเพราะว่า มีความสวยงามที่ให้พวกเราได้ศึกษากันนะครับ สุดยอดเลยนะครับทุกคน สุดยอดมากนะครับ ตอนนี้ก็ มีนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวต่างชาติเขาก็มาถ่ายรูปนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาจะชอบมากนะครับ เขาจะชอบวัตถุโบราณเขาจะศึกษานะครับ เหมือนกับพวกเรานะครับ ก็จะมาศึกษาหาความรู้นะครับว่า ความสวยงามของสมัยโบราณนั้นเป็นแบบไหนยังไงนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคน